ทุกคนครับทุกคนเห็นอะไรแตกต่างจากข้างหน้าผมไหมครับถ้าเห็นอย่าลืมคอมเมนต์เห็นนะครับถ้าใครไม่เห็นก็คอมเมนต์ไม่เห็นแล้วกันนะครับใครเห็นอย่าลืมกดไลค์นะครับผมเห็นไหมครับทุกคนว่าอะไรมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างหน้าผมไหมครับถ้าเห็นอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนโอเคเราไปดูคลิปดีกว่า let's go
เซนครับ Official
สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมมีเว็บสุ่มไอดีแท้ Minecraft ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในคอมนะครับมีสุ่ม wallet ด้วยนะครับโคตรจะดีโอเคเราไปดูเว็บกันดีกว่า let's go ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บของแกนโซนนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับผมลิงก์ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วก็ไปทำการเข้าสู่ระบบที่หน้าเข้าสู่ระบบช่องบนเนี่ยใส่ตัวเลขพิมพ์ใหญ่ให้ถูกนะครับหลังจากที่เราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นหน้าต่างเลือกการสุ่มมากมายนะครับว่าจะเป็น Wallet Free Fire หรือ Minecraft แถมร้านนี้ก็ขายดีแท้ Minecraft ราคาถูกตั้งแต่สิบบาทถึงแปดร้อยบาทก่อนเราจะไปสุ่มรหัส Minecraft แล้วก็ปั๊ม Wallet แล้วก็ทำการเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกวิธีการเติมเงินด้วย Wallet ของขวัญนะครับพอกดเข้ามาก็จะมีวิธีการเติมเงินแสนจะง่ายนะครับให้เข้ามาที่แอป True Money Wallet นะผมแล้วกดคำว่าส่งของขวัญในช่องที่หนึ่งให้ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับส่วนช่องที่สองนะครับเลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันส่วนช่องที่สามก็ใส่เป็นเลขหนึ่งไปนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มสีเหลืองนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งรอบนะฮะเราก็จะได้ลิงก์เติมเงินมาแล้วก็ไปใส่ในเว็บแกนโซนนะครับแล้วก็นำลิงก์ที่ได้มานะครับกดใส่ในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างแล้วกดเติมเงินไปเลยนะครับนี่เติมเงินเสร็จแล้วตอนนี้ในเว็บผมมีเครดิตอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมจะสุ่มเกม wallet ให้ดูแล้วกันนะครับมาครับไม่พูดมากทำเพลงก็กดสุ่มไปเลยทีละเก้าเครดิตนะครับสังเกตว่าข้างล่างมีกิจกรรมคูณสองด้วยแล้วกันนะครับเป็นกิจกรรมเปิดเว็บใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมได้ทั้งหมดห้าเครดิตนะครับผมโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่ได้คูณสองเป็นสิบเครดิตเราได้มาทุนหนึ่งบาทมาครับสุ่มต่อสักครั้งสองครั้งแล้วกันนะครับมาดูว่าผมจะได้สักกี่บาทนะขอสักสิบบาทห้าสิบบาทก็ยังดีนะมาดูกันได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมได้มาผมโอ้โหไม่ได้รางวัลนะครับ มาครับผมจะสุ่มเป็นครั้งสุดท้ายนะผมถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ถ้าไม่ได้ก็คือผมไม่สุ่มแล้วนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณดูเสียเวลานะครับผมขอเลยสักห้าเครดิตก็ยังดีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนครับผมได้ห้าร้อยบาทคูณสองมันก็เป็น หนึ่งพัน ป่ะเนี่ยรู้สึกว่าของรางวัลน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับทุกคนอ๋อนี่ไงเจอแล้วครับผมเป็นลิงก์นะครับเราก็ทำการเอาลิงก์เนี่ยไปใส่ในเว็บได้เลยแล้วกันนะครับพอเรากดลิงก์ที่เขาให้มานะผมนี่ครับผมคุณได้รับรางวัลคูณสองจำนวนเงิน หนึ่งพัน wallet บาทนะครับแล้วก็ซ้ายมือจะมีให้ใส่เบอร์ wallet ของเราแล้วก็ทำการใส่เบอร์ไปแล้วก็กดกดตกลงนะครับเราก็จะได้ซองแบบนี้มานะครับเราทำการกดซองไปเลยแล้วกันนะครับดูว่าจะได้กี่บาทนี่ไงทุกคน หนึ่งพัน บาทนะครับโคตรคุ้มเลยเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่พอใจนะผมนะจะได้ดีแท้ Minecraft อีกแต่ว่าในคอมผมมีแล้วเลยในโทรศัพท์แล้วก็ทำการกดสุ่มไอดีแท้ Minecraft แบบสุดพิเศษนะเพราะมันมีในโทรศัพท์ด้วยนะเราสามารถดูของรางวัลได้ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะมีโหมีของดีๆเต็มไปหมดเลยนะครับมี Minecraft พี อี ด้วยนะผมแล้วก็มี Minecraft ในคอมด้วยเยอะมากๆเลยนะครับแต่ข้างล่างเขาบอกนะครับว่าถ้าเราไม่อยากได้เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงิน wallet ได้นะมาครับตอนนี้เหมือนผมจะสุ่มได้โอ้โหไม่ได้รางวัลนะครับโคตรแย่เลยนี่ก็จะเป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายนะผมนะถ้าสุ่มไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่สุ่มแล้วนะครับพอพอเราได้ทุนมาตั้ง หนึ่งพัน บาทก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเดี๋ยวนะเหมือนผมจะได้เฮ้ยทุกคนครับผมได้ Minecraft พี อี ทุกคนครับโอ้โหโคตรดีมาทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่ารางวัลให้ดูอ่ะเดี๋ยวนะเขาบอกว่ากรุณาทักเพจแสดงว่าไอดีแท้ Minecraft เนี่ยเวลาจะรับของต้องทักไปที่เพจผมค่อยรับหลังไมค์แล้วกันนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มเว็บแกนโซสุ่มยังมีสติโอเคเราไปดูคลิปดีกว่า let's go ไปลุง
อ่าไปไหนแล้ววะ
ไปเดินเล่นไงลุง
เออว่ะเออนานๆทีพาลุงไปเดินเล่นเว้ยวันนั้นเดินอ่าสั่งงานสั่งการโร่ไว้ขี้เกียจมากเลยวันนี้
ไปลุงไปไปเดินเล่นกันดีกว่าไปลุงตอนนั้นตอนนั้นลุงคิดว่าวันนี้ทำอะไรดีลุง
เออลุงอยากกินหมูแต่ไม่กินแล้วขี้เกียจ
อะไรของลุงเนี่ยลุงเอ้ยเดี๋ยวลุงนั่นมันอะไรอ่ะ
แอะเหมือนเป็นบล็อกเป็นบล็อกบล็อกบล็อกดินนะแซมมี่นะ
ใช่รูปแบบรูปร่างมันเหมือนบล็อกดินที่แบบเป็นแล้วมันก็มีตัวดินอยู่บนบ้านด้วยลุง
ใช่ไหมไปเราไปเล่นกับมันดีกว่าไป
เฮ้ยเจ้าดินมาเล่นกันเถอะเจ้าดิน
เอ๊ะมาเล่นกันเลยเจ้าดิน
เจ้าดินมาเร็วลงมาเร็วมาเล่นกัน
เอ๊ะเจ้าดินแกเป็นไรอ่ะทำไมดูหงอยจังเลย
เออแกเป็นไรทำไมดูหงอยจังปกตินี่ปกติเห็นร่าเริงตลอดเลยนะแบบพาฉันเล่นนู่นเล่นนี่ใช่ไหมลุง
ใช่แล้วนะเป็นไรวันนี้ฮะ
วันนี้
ฮะนั่นดิ
ฉันประสบปัญหาใหญ่อะ
เรื่องเงินเหรอ
ใช่แน่นอนชัวร์ไม่มีเงินจ่ายอ้าว
เออจะไม่ใช่หรอก
อ้าวไม่ใช่เรื่องอะไรอ่ะ
คือที่บ้านฉันน่ะ
ฮะ
มีตัวร้าย
ทำไม
มายึดอยู่อะ
อ่ะ จิบไม่ได้แล้วทำไงอ่ะแล้วคนอื่นอ่ะ
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
ไม่มีใครช่วยฉันได้เลย
เอ๊ะทำไงดีอ่ะเนี่ยเอาทำไงอ่ะแซมมี่ฮะช่วยไหมอ่ะ
สร้างที่นี่เพื่อให้นายอ่ะเข้าไปช่วย
อ๋อ
กำจัดตัวร้ายออกจากปราสาทฉันที
โอ้ได้ได้ก็ได้ก็ได้ นั้นเดี๋ยวฉันจัดการเองไม่ต้องห่วงนะเจ้าดินนั้นแกก็แบบทำใจนิ่งๆนะแล้วก็คอยสร้าง dungeon สนุกๆให้พวกเราเล่นต่อนะโอเคไหม ก็ใครสงสารเจ้าดินอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคน
แม่ลุงคิดว่าลุงสงสารเจ้าดินมากๆเลยนะแทมมี่นะ
ไปลุงไปเดี๋ยวลุง
แอบไปคือไปเลย
โอเคนั้นเดี๋ยวจะมานะเจ้าดินเจอกันไปลุงมาเร็วลุงเข้ามา
แอบอะไรเนี่ยมันจะมีกติกาให้เล่นเนี่ยนะ
ลุงคิดว่าลุงลุงเป็นอะไรดีลุง
วันนี้ลุงคิดว่าลุงจะเป็นคนดีชัวร์ลุงจะไปเอาบล็อกดินดีกว่าลุงไม่เอาหรอกบล็อกมรกตบล็อกทองเนี่ยไร้สาระ
ใช่ไหมลุงเนี่ยลุงเรารอดจริงด้วยลุง
แอบบอกแล้ววันนี้ลุงจะเป็นคนดีลุงจะจริงจังกันนะเฮ้ยแทมมี่มีของด้วยไหม
ลุงแบ่งกันเลยลุงชุดชุดโอ้โหลุงลุงมันคือชุดดินลุง
นั่นดิแอบโคตรเท่นะบอกเลยแซมมี่วันนี้นะลุงมาแบบจริงจังนะเพราะลุงอ่ะไม่ชอบให้เจ้าดินอ่ะมันเหงายังไงล่ะหงอยด้วย
ใช่ลุงเราต้องทำเพื่อเจ้าดินโอเคไหมลุง
ไปไปกันไปเอออะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ลุงเหมือนจะเป็นโอ้เนี่ยลุงแต่ละไปลุงไป
ไปครับแม่
ลุงข้างหน้าทำไมมืดจังเลยลุง
ไม่รู้นะ
ลุงข้างหน้าเหมือนจะมีคล้ายๆแบบอะไรนะไม่รู้ลุง
อ่ะไปเลย
มาลุงตามมาตามมาลุงเนี่ยลุงมันเหมือนแบบเหมือนเป็นประตูไหมลุง
อ่ะลุงไปก่อนนะแทมมี่เจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยลุงหาย โอเคลุงผมไปก่อนบ้างอย่าโอ้ยเฮ้ยลุงเรามาถึงไงลุง
ไม่รู้เรามาโลกของดินยังไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงดูดิเฮ้ยลุงมีศพบล็อกดินเต็มเลยลุง
เอ๊ะจัดการพวกนี้ก่อนแทมมี่อย่าเพิ่งคุย
ได้ลุงได้ลุงโอเคจัดการมันลุงจัดการมันย่าโอเคลุงนี่เหมือนจะเป็นดาบทีพีลุงดาบทีพีมันทำให้มันติดมันไปไกลมากลุงไปไกลมากๆได้ลุงผมกำลังจัดการอยู่
ๆเร็วแทมมี่เข้ามาเร็ว ให้ลุงด้วย
ตัวนี้ลุงตัวนี้ตัวนี้มาดิเจ้าลุงจัดการบนเลยลุง
เอ๊ะได้เลยนะตีขึ้นมา
เฮ้ยชุบเฮ้ยชุบเบ้ง
ไปลุงแม่สวย
ลุงเหมือนจะมีศพบล็อกดินเต็มเลยลุงตรงเนี้ย
ไม่นะแทมมี่อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวลุงเหลือเหลือตัวนึงผมลืมเลยนี่มันคือบล็อกแมมม่านี่ไงพวกตัวโกงเหรอ ดูดิลุง
เอ๊ะแทมมี่อย่าบอกนะว่าเขาตายน่ะ
เหมือนจะตายมาลุงแต่มือยังขยับได้อยู่เลยลุง
เอ๊ะทำไงเดี๋ยวเนี่ย
เหมือนจะมีคนนั่งบาดเจ็บตรงนี้ด้วยลุง
เอ๊ะสวัสดีแก
เฮ้ยนายโอ้สวัสดีครับเฮ้ยแกเฮ้ยแกเป็นไรเนี่ย
เอ๊ะใช่แกเป็นไร
พอดีว่าผมโดนปีศาจมันยึดปราสาทเออของพวกเราไปแล้วครับฮะปราสาทเหรอไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพวกฉันอ่ะมาจัดการเองเจ้าดินมาบอกฉันมาโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปลุงไปไอ้ไม่ลุงไม่ไหวแล้วลุงโกรธมากๆเลยนะลุงเห็นพวกนี้มันมันผมเห็นผมเห็นบล็อกพวกบล็อกดินมันเศร้านะลุงทนไม่ไหวแล้ว
ลุง มันคือปีศาจบล็อกดินลุงมันไปไหนแล้ว
ไอ้ลุงตีมันไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ยลุงตีมันนี่ไงนี่ไงนี่อ่ะมาดิมาดิพวกแกมาดินี่มาทำบล็อกดินพวกฉันทำบล็อกดินฉันเหรอฮะนี่บล็อกดินมันไม่โอ้ยจะตายตายเจ้าบล็อกดินเจ้าบล็อกดินมันไม่มีไม่มีกำลังใจในการทำ dungeon เลยเพราะแกเนี่ยให้เจ้าพวกดินไอ้พวกดินไอ้พวกไอ้พวกตัวโกงมาเนี่ยให้แกเป็นบล็อกดินติดเชื้ออย่างนั้นเหรอตายซะ
แซมมี่ช่วยด้วย
โอ้ยได้ลุงกำลังมาช่วยลุงอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้
ลุงอยู่ไหน
ดูนี่
ไหนวะลุง
อ่ะมาแล้วลุงไปตีมันข้างบนมาเมื่อกี้
ลุงข้างในมีอะไรไหม ลุงข้างในมีแอปเปิลทองลุงไปแบ่งคนเอ้ยลุงมีตัวหนึ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวมัน
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิโอเคลุงข้างในมีแอปเปิลทองลุงแบ่งไปเลยผมขออ่าโอเคทำไมไหมผมได้มาแล้วผมได้มาแล้ว
เอ๊ะแซมมี่โอ้ยดูดิบล็อกดินเอาดูดิมีคนตายเต็มเลยอ่ะ
ใช่ลุงโอ้คนน่าสงสารเลยลุงนะ
ใช่แล้ว
ลุงที่นี่เหมือนมันเป็นโลกของดินจริงๆอะลุงทำไมมันมีดินทีเต็มเลยอะ
แม่ลุงคิดว่านะเจ้าพวกตัวโกงมันคิดจะทำลายโลกดินแน่เลยนะแม่ไปแซมมี่
ลุงข้างหน้าเฮ้ยลุงวัวปีศาจลุง
ใช่แล้วระวังแซมมี่
เอาดิลุงเอามันเอาดิเอาดิลุงมันวิ่งเร็วมากลุง
ใช่แล้ว
เฮ้ยจ้ะมาดิมาดิ
แม่พวกนี้มันบอบบางมากแซมมี่
ใช่ลุงมันคือวัวปีศาจวัวดินวัวดินมาดิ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 แต่วันนี้วิ่งเร็วมาก
ไอ้โดนลุง
โทษลุงโทษโทษโทษเดี๋ยวผมกินบนทองก่อนลุง
นี่เลยปราสาทของพวกเจ้าดินนะน่าใช่ลุงว่าแค่ว่านี้แหละ
ไปลุงไปคือไป
ไอ้ชิบไอ้ชิบไอ้ชิบ
ชุบชุบ
เฮ้ยแซมมี่ข้างหลังเหมือนเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ
เดี๋ยวลุงลุงมันคือเดี๋ยว
อ่ะมันอยู่นี่
ลุงเหมือนเหมือนเหมือนหน้าหน้าตามันเหมือนเป็นลุงมันคือเจ้าพ่อมันคือพ่อมดพ่อมดดินลุง
เอาเหรอฆ่าเลยกันนะ
ใช่ลุงฆ่าเลย
พ่อมดดิน
ลุงลุงล่อมาไปข้างนอกลุงเร็ว
ได้เลย
ล่อมาล่อมาเร็วล่อมาล่อมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งเร็วล่ามาลุง
เอ้ใช่ไหนวะ
ข้างหลังลุงข้างหลัง
ไหนไหน
นี่ไงเฮ้ยเข้ามาลุงมันคือพ่อมดดินลุงพ่อมดดิน
เอ้เข้ามาเร็ว
เฮ้ยโหมันตีแรงมากเลยลุงตีแรงแล้วก็มันแถมยังวิ่งไวลุง
ใช่แล้ว
ฆ่ามันนี่เจ้าดินนี่มันพ่อแกคนเดียวเลย
แม่สารทีแม่งเอ้ย
หมดยังลุง
น่าจะหมดแล้วมั้งมีกล่องด้วยเลยมี่
ลุงนี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนเป็นแหวนนะแต่ไม่มีแอปเปิลทองด้วยแทมี่
ลุงผมว่าน่าจะเป็นของที่เจ้าทองต้องการได้เลยลุงไปให้เจ้าทองกันเอ้ยเจ้าเจ้าดินเนี่ยไม่ใช่เจ้าทองไปลุงไป
ไปแทมี่เออ
ลุงเพื่ออะไรลุงเราเดินออกทางนี้ก็ได้ไม่ใช่ลุง
เออมานะไป
ไปเร็วลุงตามมาเจ้าบอดินไม่ต้องร้องไห้นะฉันก็มาหาแล้วแฮมแฮมบอย
ครับผม
นั่นมันคือสิ่งที่เราตามหาหรือเปล่าบอยใช่ไหมไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวก็ไปเถอะไปไปกัน
ไปไปไปกันอยู่ดีครับ
ใช่แล้วนะที่สุดเราตามหาเจอสีนะเฮ้ยเดี๋ยวบอยรู้สึกมันเป็นบล็อกเพชรใช่ไหมบอยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันคือบล็อกเพชรบอยมันคือน่าเป็นบ้านบล็อกเพชรแน่เลยบอยไปกันเถอะไปเฮ้ยเจ้าดินเอ้าเฮ้ยเจ้าดินอะไรเจ้าเพชรสวัสดีเจ้าเพชรมาไหนไปเร็วอธิบายเลยที่นี่คืออะไรเอ้ยเดี๋ยวเออปกติเราเจอเจ้าทองไม่ใช่เหรอนี่กลายเป็นเจ้าเพชรเฉยเลยนะอ่ะมีอะไรสวัสดีเจ้าเพชรสวัสดี อ้าวทำไมแกเสียงหงอยจังอะเห็นคนอื่นนี่มันเสียงดีหมดเลยนะเสียงเจ้าทองนี่แบบเสียงร่าเริงหมดเลยทำไมแกเงียบขนาดเนี้ยแกเป็นไรเนี่ย
ฮะ ใช่ๆ
ฉันเศร้าอ่ะ
เศร้าเรื่องอะไรอะเรื่องเงินเหรอ
ที่บ้านฉันน่ะไม่ใช่
อืม
เรื่องอะไรเอาว่ามา
ที่บ้านฉันน่ะโดนบุกรุกอ่ะ
เฮ้ย
เออ
ฉันไม่มีกำลังใจในการสร้างดันเจียน
เฮ้ย
ให้พวกนายได้ผจญภัยอีกแล้วล่ะ
บอย
อ๋อ
แสดงว่าอย่างนั้นบอยฉันรับไม่ได้ที่ฉันเห็นพวกแบบพวกบล็อกอย่างนี้มันแบบมันเศร้าไม่ได้บอยเราต้องไปช่วยโอเคไหมเอาที่ไปฉันให้หน่อไม้เอาเจ้าเจ้าเพชรนั้นเดี๋ยว
ใช่ครับ
ไม่ต้องเศร้าฉันจัดการเองนะเจ้าเพชรฉันจัดการเองนะไม่ต้องห่วงโอเคไหม
ไปแล้ว
ใจมากเลยนะนาย
ไว้เจอกัน เฮ้ยเจ้าบอยใจเย็นสิเจ้าเพชรแกไปทำ dungeon รอเลยเดี๋ยวฉันจะไปเล่นของแกเองไม่ต้องห่วงนะฉันจะให้แกมีความสุขให้ได้เจ้าเพชรเจอกันใครสงสารเจ้าเพชรอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะ
ไปเลย
ใครสงสารเจ้าเพชรอย่าลืมคอมเมนต์นะครับไปเจ้าบอยบอยมันคืออะไรอ่ะหุ้ยไปขอชื่อเลยบอย
เฮ้ย โอ้
ไปมันคือชื่อเพชรบอยไปดาบ thunderstorm บอยเบดบอยไปหาทางเข้ากันบอยมานี่ตามมาไปทางนี้กันดิเอาไปมันเป็นเขาวงกตมั้งเนี่ยอ๋อทางนี้ปลอมบอยเอาตรงนี้ก็ปลอมมาบอยอ๋อ
ใช่ครับ เจอแล้วครับ
ทางไหนวะเนี่ยไปเลยบอยฉันจะไปอยู่ไหนอ๋อปลอมอีก
ทางซ้ายครับ
ซ้ายเหรออ๋อปลอมอีกเอาทางนี้เหรอไปบอยโอ้ยมันยุงยางจังวะเนี่ยทำไมมันรุนแรงจังเลยไปบอย
นี่ครับนี่ เออ
ชึบข้างล่างมีอะไรไหม
เออ
อุ้ยเป็นรูบอยไปเร็วชุบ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 ไหนอะมืดจังบอยรู้สึกมันจะเป็นประตูวาร์ปบอยพอไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ไปกันชุบ
ไปแล้วครับโอ้
บอย เนี่ยชุบอุ้ยบอยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บอยมีศพเพชรเต็มเลยบอย
นั่นสิ
บอยนี่เราอยู่ในโลกของอะไรเนี่ยเพชรแน่เลยใช่ไหมบอยบอยดูข้างบนดิทำไมมันมีทีนโททีนทีด้วยอย่าบอกนะว่าไอ้พวกนี้มันกัดจะระเบิดโลกของโลกที่นี่ทิ้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ อุ๊ย ใช่ครับ
บอยเร็ว
เฮ้ย นี่แน่
บอยช่วยกันเร็วบอย
เออ
อืออุ้ยดาบสายฟ้าโคตรเท่บอยโคตรเท่เท่มากเอาดิเอาดิ
เออ ๆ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 
บอยไม่ได้บอยบอยบอยข้างหลังมันมีบอยมี golem มีข้างหลังอะ golem เพชรเต็มเลย
ใช่ครับ
เราฆ่า creeper เพชรแล้วบอยนี่ golem เพชรบอยอุ้ยมันมีคนมันมีศพเพชรนอนตายเต็มเลยบอย
ย่อ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
อ้อ
นี่เจ้าจี้อ่ะเจ้า golem ไอ้พวกไอ้พวกคนโกงนี่ไอ้พวกโกงประเทศไม่เกี่ยวเอาเลยบอย
เฮ้ย
บอยยังบอยเออ
หมดแล้วครับ
เออ อะไรวะเนี่ย
อ อา โทษทีครับ
อ๋อโอเคโทษทีครับบอยไปเร็วตามมาทางนี้บอยทางนี้ไปไหนหรือว่าแกจะโดดโดดลงลาวาอุ้ยบอยเออทางนี้มันขึ้นไม่ได้บอยทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้มาตามมาตามมาโถเอ้ยเจ้าเพชรน่าสงสารจังเลยบอยคิดว่าน่าสงสารไหมบอยไปเอาใช่ไหมโอ้โหนี่บอย
อะไร เฮ้ย ฮึบ ฮึบ สงสารทีครับ
ข้างหน้าเหมือนอ๋อนี่บอยปราสาทข้างหน้าปะใช่ไหมข้างหน้าเหมือนจะเป็นปราสาทนะบอยบอยโหบอยข้างหน้าหมาหมาหมาเพชรบอยหมาเพชร
โอ้ ใช่ครับ
สุนัขสุนัขรับใช้แน่เลยไอ้พวกสุนัขรับใช้นี่อ่ะนี่อ่ะ
ไม่สน ผมจะฆ่ามัน
โอ้ยมาดิข้ามันนี่อ่ะนี่อ่ะไอ้พวกทำให้บล็อกเพชรเศร้าพวกแกนี่เอง มีไหมบอย
เออ
ข้างหน้าเหมือนเป็นมนุษย์เออมนุษย์อะไรบอยเขาเรียกมนุษย์อะไรดี เออมนุษย์
มนุษย์ยักษ์
มนุษย์เพชรยักษ์แล้วกันอ่ะฉันเรียกว่ามนุษย์เพชรยักษ์ข้ามันอือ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 นี่พวกแกทำให้บอยทำให้ทำให้เจ้าเพชรเจ้าทองร้องไห้พวกแกนี่ตายซะ
เออ ตาย
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ตาย
นี่อ่ะตายหมด
ตาย
โอเคบอยอย่าเพิ่งรีบ
ครับ
บอยเออแกอยากลองจุ่มไหมว่านี่ลาวาจริงหรือลาวาปลอม นะ
เดี๋ยวผมลองดูครับ
โอ้ยโอ้ลาวาจริงบอยขึ้นมาบอยขึ้นมา ฉันคิดว่าที่นี่ความจริงน่าจะเป็นน้ำแน่เลยบอยเพราะข้างบนมันมีน้ำทางที่เราผ่านมามีน้ำแสดงว่าพวกตัวโกงมันทำให้กลายเป็นลาวาแน่เลยบอยใช่ไหม
โอ้ยยัง ใช่ครับ นะครับยังร้อนเหมือนเดิมเหมือนเจ้าทองเคยทำ
แม่งเอ้ย ใช่ ใช่แล้วเออใช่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 เจ้าทองเคยทำอยู่ไปไปไป โถเฮ้ยบอยไปเดี๋ยวบอยฉันเห็นอะไรใหญ่ๆไหม
โอ้ย เฮ้ยโอ้โห
บอยมันคืออะไรอ่ะบิ๊กฟุตเหรอ
เออไม่รู้ครับ
ล่อมันออกมาได้บอยชุบ
ไหนมันคืออะไร
เฮ้ยออกมาได้เฮ้ยวู้ฮู้ฮู้
โอ้ โอ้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 
ฮู้บอยวิ่งเร็วมากบอยอุ้ยมันติดอยู่ข้างในบอยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอย่า อย่าโอ้ยเอ้า
โอ้ไม่เท่าไหร่นี่
กระจอกจังเลยอ่ะนี่หรอพวกที่มาทำลายพวกบอยเอ้ยพวกเจ้าดินเจ้าเพนอ่ะบอยพร้อมยัง
เออเนี่ยนะโอ้
ชุบ อะไรอ่ะบอยมันคืออะไรอ่ะแป๊บนึงมันคือดาบเหรอ
อีโพชั่น ดาบระเบิดครับ
บอยโอ้โห บอยจะยัดถือทีบอย
ไหนลองตี โอ้
มันไม่ใช่ระเบิดนะ
โหตีแรงมาก
มันเป็น explosion blade บอย
โอ้
อะไรปะ
แรงมากโอ้ยแรงแรงแรงผมมาต้องอือ
อะไรปะ บอยกลับกันเดี๋ยวบอยบอยไปไปชุบโอเคไปบอย
เออ
บอยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะรู้สึกว่าตัวนั้นมัน golem มันมันมันมาจากไหนนะมันตัวใหญ่จังเลยพี่ว่าฉันว่าน่าจะเป็นบอสแน่เลยไปไม่รู้ไปบอยกันบอยดูดาบฉันดิโคตรใหญ่อะบอยเห็นปะ
มันรวมร่างมาครับ โอ้เอาเลยครับบวกบวก
ดาบฉันใหญ่มากมาดิ
เอ้ย
เฮ้ยมาดิเจ้าเจ้า golem ฮะมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยมันตัวมันตีโคตรไกลเลยบอยมันตีไกลมาบอยเข้ามันอืออือนี่อุ้ยบอยฉันเป็นทีทีจริงเลยบอยทีทีมันเป็น
โอ้ เออ เออโอ้
skill มันเป็น
ใช่ครับ
skill นี่อ่ะนี่อ่ะ
ดาบที่ที่เออ
นี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะอุ้ยบอยมันถึงมากมันถึงมาก
เออ ลงไปลงไป
ลงไปลงไปเอาอะไรไป
ลงไปลงไปไล่ลงไป
อือ อือ มาดิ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 
เออเออ
มาดิมาดิมาดิ
เออ เออเออ
มาดิมาดิ พลังที เอ็น ทีอยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่ออกมันไม่ผมเอ้ยเนี่ยผมมาแล้วโอ้สวยงามโว้ยบายบาย
เออ เออ
กลับไปเราไปบอกข่าวดีเจ้าเพชรดีกว่าไปฉันว่าเจ้าเพชรน่าจะยิ้มแน่เลยบอยคิดว่าจะยิ้มเลยไหมจะยิ้มไหมฉันว่าน่าจะยิ้ม
นะครับ ยิ้มจริงครับยิ้มยิ้ม
แล้วทางกลับอยู่ไหนนะบอย
ครับเออไม่นะ
ไป เออเราโดดลงมาหรือยังไงนะโดดลงมาใช่ไหมเออฉันคิดว่าฉันรู้แล้วบอยฉันคิดว่าเราต้องเอาอันนี้แน่เลยบอยเออเนี่ยเนี่ย
เราโดดลงมาครับ <chuckles>
เนี่ยต่อขึ้นไปเนี่ยไป
ครับ
ไปบอยไปขึ้นไปเออเราขึ้นมาแล้วเป็นไงต่อบอยทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมา โอ้บอยที่นี่สิบอยเออเอาจริงนะถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเราขุดก็ได้นะจริงแต่ไม่เอาไม่เอา
กำลังไปครับ โอ้
เราต้องช่วยเจ้าเพชรใช่ไหมบอย
ไม่เอาแล้ว ใช่ครับ
เออเราเรามาเรามา
ทางนี้ครับ ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ
ทางไหนทางไหนอ๋อเหรอเรามาเพื่อช่วยเจ้าเพชรใช่ไหมบอยเราจะไม่มีทางขุดบล็อกไปสักบล็อกหนึ่งเลยนะบอยนะเพราะเราไม่เอาที่ขุดมายังไงล่ะเออไปเอามาเถอะไป
ใช่ครับ <chuckles>
เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปคนรวยปะทะคนจนในแบบบ้านดินบ้านดินคนอ่าบ้านดินคนจนปะทะบ้านเพชรคนรวยเนี่ยนะครับผมก็ถ้าผู้ชมคนไหนเนี่ยชอบบ้านดินหรือบ้านเพชรมากกันอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะแบบว่ามีความแบบบล็อกแบบเจ้าดินกับเจ้าเจ้าเพชรก็จะซ่อนนิดนึงนะครับทุกคนนะเพราะว่าแบบเสียแบบบ้านเกิดนะครับอะไรประมาณนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดตามช่องไซโคนปาราเฟลแล้วก็ไฟโรหรือน้องจ้าไว้ใต้คลิปด้วยกันทางอยู่กดตามทั้งหมดเอ่อสามช่องเลยแล้วกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมดเอ่อสองช่องสองช่องสองแนวไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนวู้ฮู้บ๊ายบายครับ
เออ